ขอยิงแอปสักล้อได้ปะ
โอ้บัมไม่ไปอ่ะเต้นเอ้ย
เดี๋ยว ดอกดอก
พังมันพังได้ไหม ได้เนาะ ตรงนี้แหละ
ยิงคนเลยยิงคนเลย ดวงด้วยนะ
เอือ
แต่เคสเมื่อกี้หายว่ะเต้น
อ๋อตายแล้วคุณพี่ขอโทษนะคะคุณน้องเป็นยังไงบ้างคะอ๋อตายแล้วอย่าขึ้นไปค่ะขึ้นไปสิขึ้นไปใส่ค่ะสีแลนไปใส่
อือ อยู่
หยุดจ้าหยุดจ้าหยุดจ้าให้ตำรวจจับเนาะ
อืม
สิไปขึ้นรถตำรวจมาได้เด้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงหนูทำยังไงลูกหนูทำยังไงบอกแม่ด้วยหนูหนุ่ม
ท่าเดิน
กดเลขอะไรลูก
F9 อุ้ม
อุ้มยังไงลูกกดอะไรอุ้มลูก
F9 F9 อุ้ม F9 อุ้มครับ
เอ๊ะจ้ะ
อ่ะโอเคอ่ะยังไงต่อ
ก็ F6 ค้นตัวครับ
คนตัวกดตัวอะไร
F6 ครับ F6
F6 ใช่ไหมเออแป๊บหนึ่งรอก่อน F6
ก็ตรวจสอบบัตรประชาชน
ตรวจสอบยานพาหนะ วางวัตถุ อะไรขังคุกตรวจอะไรตรวจอะไรหนูตรวจอะไร
ตรวจสอบตรวจสอบบัตรประชาชนครับ
อ๋อตรวจบัตรประชาชนอ่ะโอเคอ่ะว่าไปสี่แล้วอะไรต่อ
ก็คน คนตัวครับคนตัว
ขนตัว ใช่ปะ
ครับ
คนตัวอ่ะคนตัวก่อนหนูใจเย็นนะลูกใจเย็นพอดีว่าคุณน้าเพิ่งมา พอดีว่าพี่เป็นเด็กเส้นน่ะ
อ๋อ
เอาอีอย่างนี่เธอก็มีปืนเธอก็เป็นตำรวจโอ้บแมนของสันหรือของไผ่นี่โอ้ช่องแรกของใคร โอ้ฉันงงหนูอย่าเพิ่งหนูไปไหนลูกโอ้กูงง
กดถูกคนหรือเปล่า
<laughs> คนสักคนสักคนตัว
ลองกดใหม่ลองกดใหม่เดี๋ยวครับลองกดใหม่ครับคนใหม่
อ๋อ ไม่แต่ว่ามันขึ้นเป็นสองฝั่งอ่ะฝั่งหนึ่งของเราเหรอถูกปะอีกฝั่งหนึ่ง
อ่
ใช่
ของพี่เขาใช่
า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไหม อ่ะโอเคเออเธอก็แจ้งอย่างนี้หน่อยอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เหนื่อยกับยัยตอรอนางนี้
หนูทำอะไรเนี่ย
จบเลยค่ะ
อ๋อมีสายไฟสอง อ่าสายไฟสอง
อ่า
อ่าสายไฟสองอ่า แล้วไงต่อหนุ่มยังไงต่อ
เอาสามแล้วก็กด F11 ครับ
อันนี้คือเรายึดมาที่ตัวเราใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วก็ F11 แล้วก็ยังไงต่อ สายไฟใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งสองสองเส้น
ก็หลบหนี
แล้วก็ยังไง
ก็หลบหนีครับหลบหนี
หลบหนีอยู่ไหน
ข้างล่างครับข้างล่าง
หนูเชื่อไหมว่าพวกเธอเป็นเคสแรกเลยของฉันตั้งแต่ฉันเป็นตำรวจมา
จบอยู่ไหนวะ
ตั้งแต่ฉันเป็นตำรวจมาพวกเธอฉันเพิ่งจับเธอได้เนี่ย
ใช่ครับ
เธอบุญหลายสายเงาเด้อเธอเด็กถือฉันจับนี่ หลบหนีหนึ่งบ่จะได้ต่อบาทนี่หนูนุ่ม
เอา3,000ไปคูณนาทีครับ
แล้วกันยังก็
เอา3,000ไปคูณเวลาจำคุกครับ ข้างล่าง
3,000 3,000จากไหนอะไรทำไม3,000
ขวามือ
3,000คืออะไร
นาทีละ3,000ครับเอา3,000ไปคูณ15
อืม
3,000ไปคูณ10อุ้ยทำไมวุ่นวายจังเลย
มันมัน
3,000คูณ 15 เป็นเท่าไหร่
ค่าปาก
ก็บวก45,000ครับแล้วก็บวกค่าปรับอีก11,000เป็น56,000
ห้าหมื่นหก
เอออ่ะ 56,000เออนั่นแหละ55,000อ่ะเออนั่นแหละจ่ายมาเหอะคิดเท่าได้คิดเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นแหละอ่ะจ่ายมาเลยจบอันบินเราก็จ่ายไปใช่ไหม
ห้า ห้า
เขาให้แล้วก็ปล่อยเลยครับ
ยี่จ้ะ
ไม่แล้วก็กดยืนยันใช่ไหมกดยืนยันปะเนี่ย
ก็ปล่อยเลย ไม่ต้องครับไม่ต้องกดออกเลย ESC ออกเลยครับ
อ้าวแล้วไม่ต้องกดยกเลิกเหรอ
กด ESC ออกจากหน้านั้นเลยแล้วก็กดปล่อยเขาเลยครับ
อ๋อแล้วก็ปล่อยตัวเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคอุ้ยดูวุ่นวายเนาะดูวุ่นวายเนาะแต่ว่าครั้งแรกขอบคุณมากนะคะคุณสวย
ให้ไป
ห้า
ทั้งสองคนพวกหนูสวยมากเลยอ่ะเจ๊ตกใจเลยฉันนึกว่าพวกเธอมาเดินบางลา
เขาให้ไปเท่าไหร่ครับ
แถวนั้นไม่ใช่บางลานะจ๊ะอย่าไปหาเดินไปมั่วไปซั่ว นึกว่าอยู่ในถนนข้าวสารหรือไงหรือว่าอยู่สุขุมวิทซอย11คะ
แรงมาก
คุณอา ไม่แล้ว
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เมื่อกี้คนนั้นเขาให้ไปเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
คนนั้นเขาให้เงินไปเท่าไหร่เมื่อกี้ที่คนนั้น
อ้าวฉันไม่รู้เขาให้มาเท่าไหร่ล่ะฉันไม่ได้ดูเท่าไหร่ล่ะ56,000ไงไม่ใช่หรอ
วันนี้56,000เหมือนกันครับ
แล้วเราต้องเอาเงินไปไหน
เก็บไว้ที่ตัวเลยครับ
อ๋อโอ๊ยฉันงงจังเลยแปลกๆฉันมา หนูฉันมาทวงเงินกับหนูเมื่อกี้หนูให้เงินเจ๊ครบหรือเปล่า
หก ใช่นะ
ครบใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคโอเคเจอกันอีกนะเจอกันอีก มาฝึกเจ๊หน่อยนะไว้เจอกันนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ